เปิดปฏิบัติการประชาอุ่นใจเดินทางปลอดภัยปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ระดมตำรวจ K nine คุมเข้มยาเสพติดสถานีขนส่งสายใต้ พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลรับผิดชอบด้านยาเสพติดนำกำลังร่วมกับพันตำรวจเอกมวลชัยอรุณส่องแสงดีผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลตลิ่งชันพร้อมตำรวจสน.ตลิ่งชันกรมการขนส่งทางบกและบริษัทขนส่งบขส.ร่วมปฏิบัติการป้องกันปราบปรามยาเสพติดในช่วงเทศกาลปีใหม่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภายใต้ชื่อปฏิบัติการประชาอุ่นใจเดินทางปลอดภัยเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกรุงเทพมหานครร่วมกับกองบัญชาการตำรวจนครบาลเป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินการ โดยกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อสร้างความปลอดภัยและความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลปีใหม่โดยมีการตรวจสอบเชิงรุกป้องกันการลักลอบขนยาเสพติดในระบบขนส่งสาธารณะ ปฏิบัติการดังกล่าวได้จัดขึ้นที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพสายใต้ใหม่กรุงเทพมหานครมุ่งเน้นดูแลความปลอดภัยพี่น้องประชาชนควบคู่สกัดกั้นยาเสพติดไม่ให้แพร่ระบาดในเทศกาลสำคัญสำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน